มีหลายคนนะครับอยากจะรู้ว่าผมทำมาหากินอะไรนะครับ ไม่ได้เป็นความลับนะครับบอกได้เลยนะฮะหลังจากที่ผมจบจากออสเตรเลียมาเมื่อ 30 กว่าปีก่อนนะครับผมก็มาเริ่มทำงานที่โรงแรม นะครับจากนั้นก็มาอยู่บริษัทโซนี่ไทยนะครับออกจากบริษัทโซนี่ไทยก็มาทำบริษัททัวร์นะครับเป็นไกด์ทัวร์อิสระนะครับทำบริษัททัวร์มาทั้งชีวิตนะครับพาคนไทยไปเที่ยวกว่า 60-70 ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับจนทุกวันนี้ก็มาเปิดบริษัททัวร์ของตัวเองนะครับผมอายุ 54 แล้วนะครับและนี่ครับคือเงินที่ผมเก็บได้นะครับ นี่ครับ เงินทั้งหมดนี้นะฮะผมเก็บได้เมื่อวานนี้นะครับไม่รู้ว่าใครมาทำหล่นเอาไว้นะครับผมก็เลยจะมาปรึกษานะครับว่าผมควรจะไปแจ้งความดี หรือว่าจะเก็บไว้ส่วนตัวดี อ๋อแล้วก็ไม่ต้องมามีดราม่านะครับว่าให้ผมเอาไปทำบุญนะฮะเพราะผมไม่เข้าวัดนะครับผม
พี่ทอม
อะไรอะ
โอ้โหเอ้ย
ทำไมอะ
หาอยู่ตั้งนานเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เอา ก็
เออ
จะยืมมาทำคอนเทนต์นิดเดียวเอง
ยืมเยิ้มอะไรกันหมวยจะเอาไปลงทุน
ลงทุนอะไรอีกอะ
ลงทุนทำฟาร์มไง
ฟาร์มอะไรพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฟาร์มกุ้งฟาร์มไก่ ฟาร์มเสือ ฟาร์มน้ำเต้าเรื่องของหมวยปะโอ้